ต่อเนื่องกันเลยเรื่องของสงครามในยูเครนซึ่งมันจะเกี่ยวข้องโดยตรง ประมาณสัก 70 80 90% กับการเลือกตั้งในสหรัฐขึ้นอยู่กับว่าใครจะมาขึ้นมาเป็นผู้นำเมื่อสักครู่บอกไปนิดนึงแล้วนะคะว่าถ้าเกิดโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมา แล้วก็พ่วงมาด้วยการเป็นรองประธานาธิบดีของ J.D. Vance ซึ่งประกาศชัดเจนก่อนนั้นว่าไม่สนใจหรอกว่า ผลของสงครามในยูเครนจะเป็นยังไงจะแพ้จะชนะก็ได้ อันเนี้ย ก็เลยทำให้ ยูเครนอาจจะต้องคิดหนักนะว่าแล้วจะยังไงถ้าเกิดทรัมป์เป็นประธานาธิบดี วันนี้ผู้นำยูเครนบอกว่าก็ไม่กังวลมากนะคะไม่กังวลมากก็อาจจะพูดได้นะคะ แต่จนกว่าสถานการณ์จะมาถึงจริงนะคะเอาอย่างนี้ก่อน นอกเหนือจะออกมาบอกว่าไม่กังวล ว่าใครจะมาเป็นผู้นำสหรัฐคนต่อไปแล้วเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งที่ เป็นประเด็นสำคัญของสงครามในยูเครนวันนี้ก็คือเรื่องของการเจรจาสันติภาพย้อนไปเมื่อเดือนที่แล้วนะคะมิถุนายนประมาณวันที่15จะไม่ผิด15มิถุนายน
Виключно майданчик, який
มีการประชุมสันติภาพ
привезла якісь.
ขึ้นที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์
Для цієї допомоги
คนที่
в президентських виборах.
เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการจัดประชุมเนี่ยก็คือยูเครนกับสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งถือเป็นประเทศตัวกลางนะโดยประธานาธิบดีเซเลนสกี้เนี่ยไปขอให้สวิตเซอร์แลนด์ เป็นตัวกลางในการรวบรวม เอาผู้แทนระดับสูงผู้นำของโลก กว่า 90 ประเทศมารวมตัวกันที่สวิตเซอร์แลนด์เพื่อ พิจารณาแผนสันติภาพยูเครนซึ่งมี 10 ข้อ แล้วก็งานก็จัดขึ้น แต่ปัญหาของการจัดงานสันติภาพในวันนั้นเนี่ยหรือว่าการพูดคุยสันติภาพในวันนั้นเนี่ยคืออะไรรู้ไหม คือไม่มีคู่สงครามอย่างรัสเซียเนี่ยไปอยู่ในที่ประชุมด้วยเพราะว่ายูเครนไม่ยอมเชิญรัสเซีย แล้วก็เลยทำให้จีนซึ่งขณะนี้แสดงท่าทีว่าอยู่ข้างรัสเซียมากกว่ายูเครนเนี่ยออกมาบอกว่า ถ้าคุณไม่เชิญรัสเซียจีนก็จะไม่ไป มันก็เลยทำให้การประชุมสันติภาพในครั้งแรกเนี่ยมันออกมาดูเหมือนขาดขาดเกินๆนะฮะการประชุมสันติภาพครั้งที่2จะมีขึ้นในปลายปีนี้แล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยประธานาธิบดีเซเลนสกี้ออกมาบอกว่าในการประชุมสันติภาพครั้งที่2เนี่ยอยากจะเชิญรัสเซีย เข้ามาร่วมด้วยเดี๋ยวฟังเสียงตรงนี้ค่ะ
Майданчик, який звідусіль привезла якісь дуже.
З нашого боку, з боку партнерів, я вважаю, все буде зроблено. Вважаю, що для цього ми будемо готові наблизити максимально другий саміт, і вважаю, що представники Росії повинні бути на другому саміті.
เรามาดูนิดนึงนะคะว่าแผนสันติภาพของยูเครน ที่เสนอมีอะไร แล้ว คราวนี้ทำไมถึงเชิญรัสเซียแล้วรัสเซียว่ายังไง แผนสันติภาพยูเครนเนี่ย เรียกว่าสูตรสันติภาพ10ประการนะคะ ซึ่งครอบคลุมประเด็นความมั่นคงและความยุติธรรมในหลายมิติ แต่ว่าสำคัญที่สุดคือสิ่งที่เรียกว่า territorial integrity ก็คือ บูรณภาพทางดินแดน มันเป็นศัพท์แบบรัฐศาสตร์มากอะ บูรณภาพทางดินแดนหมายถึงอะไร หมายถึงว่า ให้แต่ละฝ่ายให้ทุกฝ่ายเนี่ยเคารพอธิปไตย ทางดินแดนของกันและกัน นะคะแปลว่าอะไร แปลว่าหนึ่งในข้อเรียกร้อง ใน10ข้อเรียกร้องของยูเครนก็คือว่าสันติภาพจะเกิดขึ้นได้ รัสเซียต้องถอนทหารทั้งหมดออกจากดินแดนของยูเครนทันที และดินแดนของยูเครนที่ยูเครนพูดถึงเนี่ยหมายรวมถึงดินแดนที่รัสเซียบอกว่าตอนนี้มันเป็นของฉันแล้ว เพราะว่าฉันผนวกมาแล้ว นั่นก็คือไครเมียที่เอาไปตั้งแต่ 2014 นั่นก็คือดอนเนสลูฮันซาโปริเซียแล้วก็เคอร์ซอนที่ผนวกไปเมื่อปีที่แล้วนะคะ ซึ่ง อันเนี้ยมันเป็น จุดยากที่สุดของการเจรจาของสองฝ่าย เพราะว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้มีความพยายามจะเจรจาสันติภาพกันแล้วแต่ตกลงกันไม่ได้เพราะว่า ยูเครนไม่ยอมให้รัสเซียเอาดินแดนของตัวเองไปประมาณ 15-16% ของแผ่นดินยูเครนทั้งหมดเนี่ย แล้วรัสเซียประธานาธิบดีปูตินก็บอกว่า ถ้าเกิดไม่ให้ฉันน่ะฉันก็ไม่ยอมยุติสงคราม มันก็เลยไม่ไปไหนนะไม่ไปไหน แล้ว ในส่วนของประธานาธิบดีปูตินช่วงหลังๆอ่ะออกมาพูดด้วยว่า ถ้างั้นก็ไม่ต้องคุยกัน และมีเหตุผลเพิ่มขึ้นด้วยที่ประธานาธิบดีปูตินบอกว่าถ้าตกลงกันไม่ได้แบบนี้ก็ไม่ต้องคุยกันอีกเหตุผลหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือว่า ประธานาธิบดีเซเลนสกี้เนี่ย
Это
ไม่ได้มาจากการเลือกของประชาชนแล้วนะเพราะว่า
большой, и мы обязаны
ไม่ยอมเลือกตั้งตัวเองหมดวาระไปแล้ว
очень рачительно и
เซเลนสกี้ก็บอกว่าฉันจะเลือกตั้งได้ยังไงประเทศฉันอยู่ในสภาวะสงคราม
понимаю,
เลือกตั้งก็ป่วนสิใช่ไหมเพราะว่าในอดีตมันมีแล้วเวลาเลือกตั้งเนี่ยก็จะมีสปายมีการส่งตัวแทนเข้ามาแล้วก็ป่วนการเมืองเซเลนสกี้ก็ไม่ยอมเลือกตั้งปูตินก็บอกว่าถ้างั้นอยู่ก็เป็นผู้นำที่ไม่
того, что
legitimate
Україна
ก็คือไม่มีความชอบธรรมฉันจะไม่คุยด้วยนะนี่คือสิ่งที่ปูตินพูด
нас
โดย
навпаки. Рішення про F-16,
ในการประชุมครั้งที่2เนี่ย
кількість поки що не стратегічна.
สิ่งที่ทำให้
Є
ยูเครนเปลี่ยนใจแล้วก็ออกมาประกาศชวนรัสเซียเนี่ยจริงๆก็ไม่ใช่เรื่องที่เกินคาดเพราะว่าเซเลนสกี้เนี่ยได้พูดไว้ในการประชุมครั้งแรกอยู่แล้วนะคะว่าการประชุมในรอบแรกเนี่ยจะไม่มีรัสเซียเพราะว่าอยากจะฟัง เพื่อนๆประชาคมโลกก่อนว่ายังไงเสร็จแล้วค่อยเอาตรงเนี้ยไปคุยกับรัสเซียในการประชุมปลายปี ก็เลยเป็นที่มาของการชวนรัสเซียเข้าประชุมในรอบที่2แต่ว่า เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างประเทศรัสเซียออกมาบอกแล้วว่าฉันไม่ไป แล้วก็บอกว่าไม่ไปเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์ ไอ้แผนสันติภาพ10ข้อของยูเครนน่ะมันคุยกันไม่รู้เรื่องหรอกนะคะเนื้อหาไม่ชัดเจน สิ่งที่หลายคนบอกว่ารัสเซียไม่ยอมไปเพราะรู้ว่ายูเครนจะไม่ยอมเหมือนเดิมไม่ยอมอะไรไม่ยอมยกดินแดน ทั้ง4บวก5ก็คือไครเมียให้นะในแผนที่เนี่ยเราจะเห็นนะคะดินแดนที่เราเห็นก็คือดอนเนสลูฮันซาปอริเซียเคอร์ซอน โดย4ดินแดนนี้เนี่ยรัสเซียอยากได้มากเพราะว่ามันจะกลายเป็นแลนด์บริดจ์หรือว่าสะพานทางแผ่นดินที่เชื่อมตะวันตกของรัสเซียให้เข้ากับแคว้นไครเมีย ซึ่งยึดมาตั้งแต่ปี 2014 นะคะ นอกเหนือจากปฏิเสธว่าฉันจะไม่ไปประชุมสันติภาพแล้วเนี่ย เมื่อวานนี้กระทรวงกลาโหมรัสเซียปล่อยภาพนี้ออกมา เป็นภาพ ที่กองทัพอากาศรัสเซียปล่อยระเบิดนำวิถีทางอากาศชนิด 3,000 กิโลกรัมออกมาที่เรียกว่า แฟบ 3,000 แฟบไม่ใช่แฟบซักผ้านะแฟบเป็นแบบแฟบระเบิด FAB 3,000 น่ากลัวมากตัวนี้ คือมันอานุภาพรุนแรงมาก ตัวระเบิดเนี่ย ถูกเอาไปประกอบติดหางติดปีกแล้วก็ติดตัว GPS ก็คือนำวิถีได้ เพื่อให้ไปถึงเป้าหมาย และระเบิดเนี่ย สามารถปล่อยจากเครื่องบินรบในระยะไกลประมาณ 60-70 กิโลเมตรซึ่งไกลกว่าพิสัยของระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครน รัสเซียปล่อยตัวนี้ออกมาทำไมในเมื่อมีอาวุธยุทโธปกรณ์ ทันสมัยมากมายคินซานเหนือเสียงอะไรพวกนี้ปล่อยแฟบ 3,000 มาทำไม แฟบ 3,000 นี่หาได้ง่ายนะคะราคาถูกผลิตง่าย แค่เอามาติดปีกก็ป่วนยูเครนได้แล้วนะแล้วก็ระเบิด 3,000 กิโลกรัมนี่หนักมากนะคะอานุภาพรุนแรงมาก อันนี้คือ ไม่รู้ปล่อยมาทำไมก็พยายามหาอ่านแต่ก็เชื่อว่าเป็นการขู่นะคะเป็นการขู่ ทีนี้ ในการประชุมสันติภาพครั้งที่2เนี่ยก็ต้องดูว่ารัสเซียจะเข้าหรือเปล่านะฮะแต่ว่านอกเหนือจากการออกมาประกาศในทางสาธารณะเชิญรัสเซียประชุมสันติภาพในครั้งที่2แล้วเมื่อคืนที่ผ่านมา ผู้นำยูเครนยังพูดถึงเรื่องของการเลือกตั้งในสหรัฐด้วยโดยแนวโน้มถ้าเลือกตั้งพรุ่งนี้มะรืนนี้เนี่ยนะคะแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยนะคะโดนัลด์ทรัมป์ชนะแน่ๆอันนี้พี่นาพูดเองนะอย่าไปอ้างอิง
Міжнародних майданчиках
นักข่าวก็เลยถามว่ากลัวหรือเปล่าถ้าเกิดทรัมป์จะกลับมา
відчутні.
เซเลนสกี้บอกงี้นะคะบอกว่า ก็ไม่กังวลมากเพราะอะไรเพราะว่าในพรรครีพับลิกันเนี่ยก็มีคนสนับสนุนยูเครนอยู่
Україна
ค่อนข้างเยอะนะ
вона війні.
อย่างที่บอกไปต้นรายการว่ารีพับลิกันก็มีมุ้งเยอะนะสาย moderate สาย ที่แบบ ยังไงยังไม่ได้สุดขวามากเนี่ยก็มีอยู่เยอะนะแล้วเซเลนสกี้บอกงี้คนแบบนี้เนี่ยในพรรครีพับลิกันเนี่ยยังเป็นคนกลุ่มใหญ่อยู่เดี๋ยวฟังเสียงดูค่ะ
Я думаю, що якщо пан Дональд Трамп стане президентом, ми будемо працювати. Я цього не боюсь. Україна просто, ми в війні, ми емоційні, і коли є невизначеність, а дійсно республіканська партія, вона різна. Є такі яструби, меседжі яких вони більш, ну, такі праві або більш радикальні, напевне. Але хочу вам сказати, більшість республіканської партії підтримує Україну і народ України.
แปลกใจไหมว่าทำไมนักข่าวถามคำถามนี้กับผู้นำยูเครน คนที่ติดตามสงครามยูเครนการเมืองสหรัฐกับพี่นามาก็คงไม่แปลกใจนะเพราะว่า เราเคยรายงานไปหลายครั้งว่าโดนัลด์ทรัมป์ก็เคยประกาศนะบอกว่า ถ้าเกิดข้าพเจ้าได้ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐข้าพเจ้าจะยุติสงครามยูเครนภายใน1วัน แล้วอีกอันหนึ่งก็คือถ้าเกิดข้าพเจ้าได้ขึ้นมาเป็นผู้นำสหรัฐข้าพเจ้าจะจัดการกับสมาชิกนาโต้ที่ไม่ยอมจ่ายเงิน 2% ของ GDP ให้กับกลาโหม จริงๆอ่ะทรัมป์ไม่ได้พูดอย่างนี้ด้วยทรัมป์บอกว่าถ้าไม่จ่ายเงิน 2% ให้กับนาโต้ซึ่งไม่ใช่นะฮะ <laughs> อย่าว่าฉันนะ <laughs> ท่านอาจจะแบบพูดเกินไปคือไอ้ 2% คืออะไร คือไม่ได้จ่ายให้นาโต้นะนาโต้เป็นแค่ secretariat หรือว่าเป็นแม่บ้านนะช่วยอำนวยความสะดวกไม่ได้มีแบบกองกำลังเป็นของตนเองด้วยซ้ำไปกองกำลังของนาโต้คือประเทศสมาชิกส่งไปให้สมมติว่าจะไปรบในอัฟกานิสถานเอาเยอรมันส่ง100คนอังกฤษส่ง500คนสหรัฐส่ง 1,000 คนอะไรทำนองเนี่ยแล้วเวลาเขาพูดถึงงบประมาณนาโต้ก็คือว่าแต่ละชาติเนี่ย จะต้อง เจียดงบประมาณ 2% ของ GDP ของตัวเองเนี่ย ไปใส่ในงบกลาโหมของตัวเอง เวลาเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ถ้านาโต้ต้องการระดมสรรพกำลังทรัพยากรเนี่ยคุณจะได้มีให้เขา สมมติ เพื่อนถูก รุกรานถูกโจมตีอ่ะมาตรา 5 มีหน้าที่ต้องปกป้องเพื่อนน่ะจะได้ไม่งงว่าไม่มีกระสุนไม่มีทหารอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ง่ายๆหลักการง่ายๆนะคะแล้วก็ทรัมป์ก็เคยออกมาพูดบอกว่า ตอนที่สมัยเป็นประธานาธิบดีทรัมป์บอกว่าเฮ้ยนาโต้มัน obsolete นะคือแบบเชยล้าสมัยตอนนั้นยังไม่เกิดสงครามยูเครนแล้วก็บ่นเรื่องเงินนะคะบอกว่ามีอเมริกาเนี่ยจ่ายงบกลาโหมเกินอยู่ประเทศเดียว เพราะว่า จ่าย 4% 5% ผลิตอาวุธเยอะเนาะ ที่ผ่านมาก็มีอเมริกาเนี่ยที่เกินอยู่ประเทศเดียวที่อื่นเนี่ยไม่เคยทำตามคำสัญญาที่ให้ไว้เลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดฉันได้กลับมาเป็นประธานาธิบดี
Civilization.
ชาติที่ไม่
All people
จ่ายเงิน 2% ของ GDP ให้กลาโหมเนี่ย
must unite in finding,
ถ้าเกิดถูกโจมตีฉันจะไม่ช่วย
exposing, and removing these killers
ตอนนั้นเขาก็ตกใจกัน
and extremists.
แต่ว่า ก็ยังชิวๆอยู่นะตอนนั้นน่ะ ไม่คิดว่าทรัมป์จะชนะเลือกตั้งแต่ตอนนี้
And yes, including Russia.
เริ่มจะหนาวๆร้อนๆแล้วนะคะเริ่มหนาวๆร้อนๆโดยเฉพาะในวันที่สงครามยูเครนเนี่ยมันถูกลากยาว
NATO must include a greater focus on terrorism and immigration,
แล้วยูเครนก็อยู่ในสภาพที่เสีย เปรียบนะ
as well as threats from Russia
ทีนี้
and on NATO's eastern
มาถึงประเด็นที่สำคัญ
and southern borders.
เรื่องของที่ทรัมป์เคยบอกว่าถ้า
108 member nations
เกิดได้เป็นผู้นำ
are still not paying what they should be paying
สหรัฐเนี่ย จะจบสงครามยูเครนภายใน 1 วัน
and what they are supposed to be.
แต่ก่อนคนคิดว่าเป็นเรื่องโจ๊กเนาะ แต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดีจริงๆอ่ะแล้ว เราก็อาจจะต้องกลับมาคุยข้อมูลดูหรือเปล่าว่ามันจะเป็นได้หรือเปล่าหยุดสงครามภายใน1วันนะพี่นาดึงข้อมูลมาให้ดู คำถามก็คือว่าทำได้ไหมแล้วจะทำอย่างไร ปลายมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยรอยเตอร์ได้รายงานในบทความพิเศษว่าคีธแคลล็อกแล้วก็เฟร็ดฟลีตซึ่งเคยดำรงตำแหน่งหัวหน้าในสภาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐในสมัยที่ทรัมป์เป็นประธานาธิบดี แล้วก็เป็นที่ปรึกษาด้านการต่างประเทศของทรัมป์เนี่ยได้เสนอแผนการยุติสงครามของรัสเซียในยูเครน ปลายมิถุนายนที่ผ่านมา คือทรัมป์ไม่ได้เป็นประธานาธิบดีนะแต่ว่า ลองคิด scenario ว่าถ้าเกิดฉันเป็นเนี่ยฉันจะหยุดยังไงนะคะแล้วก็ได้รับคำแนะนำจาก ที่ปรึกษาทั้งสอง แผนก็คือ เสนอให้ยูเครนเจรจาสันติภาพกับรัสเซียเพื่อแลกกับการที่สหรัฐจะส่งอาวุธสนับสนุน แล้วก็ในทางเดียวกันก็จะเตือนรัสเซียด้วยว่าถ้าไม่เจรจาเนี่ยสหรัฐจะส่งอาวุธให้กับยูเครนมากขึ้น ทำไมถึงทำอย่างนั้น ที่ปรึกษาทรัมป์เชื่อว่าทำอย่างนี้เนี่ย จะเป็นการกดดันให้ทั้งสองฝ่ายเริ่มเปิดเจรจากันได้ แล้วก็มีรายงานด้วยว่าสมาชิกรีพับลิกันสายทรัมป์เนี่ยเห็นชอบกับแผนนี้นะคะ ซึ่ง ก็ต้องรอดูกันนะคะว่าถ้าทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดีจริงๆเนี่ย แผนนี้จะทำได้แล้วสำเร็จหรือเปล่าเพราะว่า ประธานาธิบดีปูตินก็ ไม่แบบ ใช้คำว่าไหนใช้คำว่าอะไรดี ก็ คาดเดาใจได้ยากเหมือนกันนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้มีความมั่นอกมั่นใจ เศรษฐกิจของรัสเซีย ไม่ได้ตกลงอย่างที่หลายคนคิดกำลังการผลิตอาวุธก็มากขึ้นจะใช้วิธีการบีบ ด้วยการส่งอาวุธให้กับยูเครนมากขึ้น จะได้ผลหรือเปล่า นะฮะอันนี้ คือสิ่งที่คนกำลังรอดูอยู่นะคะว่า จะเป็นยังไงถ้าเกิดทรัมป์ชนะเลือกตั้ง